ซึ่งจริงๆเราต้องยอมรับว่าเมื่อเราอายุเยอะขึ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในทุกๆคนต่อให้เป็นคนที่แข็งแรงที่สุดซึ่งแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนมักจะลดลงอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนน้ำหนัก
วันนี้เราเชิญแพทย์ผู้ชำนาญการนะครับ ด้านเวชศาสตร์ป้องกัน แล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวทัลไลฟ์โรงพยาบาล Bumrungrad ซึ่งท่านจะมาให้คำตอบของเราในวันนี้ ขอต้อนรับแพทย์หญิงวิมลจันทร์วุฒิคงสมบัติคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดี
ปัจจุบันนี้เราทราบเหมือนกันว่าค่า บี เอ็ม ไอ อาจจะไม่ใช่ดัชนีชี้วัดในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่มาจากโรคอ้วนได้ดีนัก มันก็เลยมีเกณฑ์กำหนดว่าการวินิจฉัยโรคอ้วนเนี่ยเราอาจจะไม่ใช้แค่การชั่งน้ำหนักกับส่วนสูง เราจะมีการวัดเขาเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย เพราะว่าคนที่ดูน้ำหนักไม่เกิน
อืม
ดูตัวผอมๆ แต่ถ้าองค์ประกอบร่างกายของเขาทั้งหมดคือไขมัน ก็เรียกว่าเป็นอ้วนหลบใน เวลาเราจะบอกว่าใครอ้วนไม่อ้วน มันไม่สามารถที่จะบอกได้แค่ว่าเออเราส่องกระจกแล้วเรานิยามตัวเองว่าเราอ้วนหรือไม่อ้วน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเกณฑ์ทางการแพทย์ที่บอกทุกคนอาจจะไปลองหาดูว่าการคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ เป็นยังไงแล้วลองคำนวณดู ถ้าสำหรับคนเอเชียเราไม่อยากให้ค่า บี เอ็ม ไอ ของตัวเราเกิน ยี่สิบสาม นะคะถ้าเกิน
ครับ
ยี่สิบห้า จะเข้าข่ายที่เป็นว่าโรคอ้วนละ แต่ถ้าเป็นลักษณะของการคำนวณเรื่องของความอ้วนหรือว่าการตรวจวินิจฉัยความอ้วนแบบเชิงลึกที่จะต้องวัดเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือขึ้นมานิดนึงซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีเป็นลักษณะของเครื่องชั่งน้ำหนักที่สามารถบอกเปอร์เซ็นต์ไขมันบอกเรื่องของมวลกล้ามเนื้อแล้วถ้าเครื่องที่ค่อนข้าง
อืม
advanced นิดนึงมันจะสามารถบอกเรื่องของ visceral fat หรือว่าไขมันสะสมในช่องท้องได้ตัว visceral fat นะคะเมื่อกี้หมอพูดเกริ่นไว้แล้วว่าคำว่าอ้วนหลบในคำว่า visceral fat คือ fat ที่มันแทรกอยู่ในอวัยวะภายในของเราอย่างเช่นคนที่ตัวผอมๆแต่พอไปตรวจสุขภาพแล้วสิ่งที่พบก็คือมีไขมันเกาะตับคนที่ตัวผอมๆแต่ว่าไปตรวจสุขภาพพบว่าเออมีไขมันในเส้นเลือดสูงก็คือเหมือนกับว่าเป็นดัชนีตัวหนึ่งที่บ่งชี้ถึงการที่ร่างกายเรามี
อืม ครับ
visceral fat สูงจะเป็นตัวที่ยากนิดนึงในการมองด้วยตาหรือว่าจากการตรวจสุขภาพทั่วๆไปอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือช่วยในการวินิจฉัยเวลาเรามองความอ้วนความอ้วนเป็นโรคที่เกิดจากหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยหลายคนจะบอกว่าเออเราอ้วนเพราะว่าเรากินเก่งแต่อย่างที่แบงค์เกริ่นไว้ตอนต้นว่าทำไมเรากินเท่าๆกับเพื่อนเราดูน้ำหนักขึ้นแต่เพื่อนเฉยๆมากเลยเพราะฉะนั้นก็จะมีปัจจัยที่สองที่เขาบอกว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนคือพันธุกรรมแต่ว่าในครอบครัวเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นคนอ้วนเหมือนกันหมดทุกคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นพันธุกรรมก็อาจจะไม่ใช่คำตอบมันก็จะมีปัจจัยถัดมาที่เขาพูดกันถึงเรื่องของพฤติกรรมซึ่งพฤติกรรมเนี่ย
ถูกฮะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การใช้พลังงานในร่างกายของแต่ละคนน่ะแตกต่างกันไป พฤติกรรมอะไรบ้างที่มีความเสี่ยงคือพฤติกรรมที่ไม่ขยับร่างกายค่ะ เคยได้ยินคำพูดที่ว่า sitting is the new smoking ไหมคะ ปัจจุบันเราทราบกันว่าการสูบบุหรี่ไม่ดี
เคยได้ยิน
เราพยายามรณรงค์ให้ทุกคนเลิกบุหรี่ แต่การที่เรานั่งเฉยๆไม่ขยับหรือว่า inactivity มันส่งให้เกิดผลเสียทางสุขภาพเนี่ยเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่สรุปก็คือเรื่องของพันธุกรรมถูกไหมคะ
อืม
เรื่องของแคลอรี่ที่กินเข้ามาที่ไม่สมดุล
ครับ
เรื่องของพฤติกรรมของเรา อันที่สามอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะ ซึ่งจริงๆเราต้องยอมรับว่าเมื่อเราอายุเยอะขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในทุกๆคนต่อให้เป็นคนที่แข็งแรงที่สุด ซึ่งแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนมักจะลดลง อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนน้ำหนักเกินกันขึ้นมานะคะ ปัจจุบันเนี้ยเรามีโรคแล้วโรคบางอย่างต้องใช้ยา การใช้ยาแก้แพ้นานๆบางกลุ่ม ก็อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น การใช้ยาบางชนิดอาจจะกระตุ้นเรื่องของความอยากอาหาร ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทริกเกอร์หรือว่าทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนได้
ครับ อาจารย์คะลดน้ำหนักกับลดสัดส่วนเราควร concern อันไหนก่อนกันคะ
หมออยากให้โฟกัสที่การลดไขมัน เพราะฉะนั้นถ้าไขมันของคุณที่เราประเมินออกมาแล้วเป็นส่วนที่ทำให้สัดส่วนของร่างกายเราเปลี่ยนไป หรือว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรค เราก็ต้องลดตรงนั้น แต่ถ้าคุณไม่มีสัดส่วนที่เขาเรียกว่าส่วนเกินเลย อย่างที่บอกว่าตัวผอม แต่พอบังเอิญเราไปประเมินแล้วพบว่ามี visceral fat เยอะ ตรงนี้ค่ะ เราต้องไป target ที่การลด visceral fat อาจจะไม่ได้เน้นที่ลดสัดส่วน